พระเอกไปไหนอะคะ
ไปไหน
ใช่ครับ
โลกหมุนรอบเธอ
ค่ะพระเอกอยู่ต่างประต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศฮะ
เออ
อยู่ฝรั่งเศสไม่ยอมกลับมาสักทีเลยฮะ
อยู่ฟรัง
อยู่ฝรอยู่ฝรั่ง
ทน
ครั้งหนึ่งครั้ง
ฝรั่งโน้น
ทน
กลางโต
ได้ไหม
อ่ะโลกหมุนรอบเธอค่ะอ่ะหมุนหมุนเป็น
ค่ะ
ครับ
ยังไงเส้นเรื่อง
เส้นเรื่องคือจริง ๆ มันเป็นเอ่อ story ของแบบ เป็น story coming of age ครับผมเป็นแบบดูการเติบโตดูมิตรภาพของของคนสามคนใช่ครับผมของของคนสามคนที่รักกันมาก
ใช่ค่ะ แต่ละช่วงวัย
ๆ แล้วก็จะมีแบบทั้งการแบบจากลาการเติบโตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าเข้ามาจากสามคนที่อยู่ด้วยกันและรักกันมากๆไปนานๆครับผม
ค่ะ
อ่ะในเรื่องบัวรับบทเป็น
ในเรื่องโบรับบทเป็น พระเอก
ยัง
อืม
อย่าใจเย็น
ในเรื่องโบรับบทเป็นเอ่อตะวันค่ะตัวตะวันก็จะ character แบบ เป็นความสดใสของโลกใบนี้ให้กับตัวชินแล้วก็ตัว พระเอกชื่อชื่ออะไรนะ
มานะ
มานะ
<laughs>
<laughs> มันก็จบไปนานแล้ว
ครับ
ก็เป็นความสดใสให้กับสองคนนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวอย่างที่ไอซ์บอกไปค่ะว่าจะมีเป็นแบบ การเติบโตของแต่ละช่วงวัยแต่ละเหตุการณ์แต่ว่าแต่ละสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ
ไอ้รับบทเป็น
รับบทเป็นชินครับผมชินก็เป็นเอ่อ เด็กเด็กกำพร้าที่เป็นเด็กวัดครับผมโตมาในวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกรับเลี้ยงโดยตะวันครับผมความสดใสของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนรักเขามากแล้วแล้วแบบเขาเขามีบุญคุณกับเรามากอะไรเงี้ยผมก็เลยเหมือนอยากจะทำทุกๆอย่างเพื่อเขาเป็นคนแบบ แบบห้าวๆเฮี้ยวๆหน่อยฮะแบบชอบแบบ
อ่า
ชอบใช้กำลังชอบใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความท้าทายสำหรับโบในเรื่องนี้โบอะไรจากหลายๆเรื่องที่เราเล่นมาพอมาเป็นเรื่องนี้
เรื่องนี้ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่ามันไต่ระดับของนั่นแหละค่ะอย่างที่บอก coming of age อะไรเงี้ยแบบ หลายอย่าง
หลายช่วงวัย
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นนักข่าว
เป็นนักข่าว
เป็นนักข่าวด้วยแล้วก็กับโบกับไอซ์เนี่ยก็ต้องมีแบบว่ามามาพูดเป็นพิธีกรอีก
อืม ใช่ครับ
คู่กันอีกคือแบบค่อนข้างยากเพราะว่าบทมันจะยาวมากๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องแบบพูดให้ flow มากๆเหมือนเหมือนเป็นมืออาชีพเหมือนพี่ๆอย่างเงี้ยเราก็แบบ ยากอะเป็นนักข่าวยากจังวะ
อืม
ใช่ไหมคะพี่
รู้แล้วใช่ไหมว่านักข่าว
ครับ
อ่ารู้แล้วว่าใช่
ยาก
ยาก
ไหมต้องถามอะไรตลอด
ยาก
อืม
ยากสิต้องถามเธอตลอดเอ๊ะส่วนตัวแหละ
ต้องถาม <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
อ่ะก็จะได้เห็นตั้งแต่แบบรุ่นวัยนักเรียนจนไปจนถึงทำงานเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมากๆตั้งแต่แบบเปิดประถมเลยฮะจนแบบโตมากๆครับผมใช่ครับ
ใช่
ทำไมพี่แอนเลือกวิกนั้นให้เธอใส่
อะไรนะคะ
วิกชุดนักเรียน
อ๋อ มัน เรามันเรามันน่ารักไง
เออ
ของเขาอะยังดีครับมันยังเป็นแบบหน้า
เออแล้ว
ไอ้เป็นยังไงเป็นยังไง
ม้าแบบแบบติ่งหู
อ่ะระบายมันออกมา
ของผมนี่คือแบบมันมันเรียกว่าหนูแทะอะมันแบบมันไม่เหลือแล้วอะข้างบนมันเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วแบบหน้าผากเราก็เล็กซะด้วยสินึกออกป่ะพี่แอนก็อยากให้โชว์จังเลยผมก็แบบ
ก็
เออครับ
ตะวันตัดให้ไงในเรื่องอ่ะแบบ
อ่าแบบตัดกันเองเออ
เออกรรไกรตัดกระดาษไม่มีตังค์ไงก็ตัดไปเลย
เออแต่มานะเขาก็ส่งเขาดูโอเคนะ
เออ
เออ
ดูรอดสุดปะ
ดูดู
ก็
ไม่รอดเหมือนกันไม่เป็นไร
<laughs> หมายความว่าอะไรครับ
เราว่าให้เขามาพูดก็ได้เนาะเออว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออเขาไม่อยู่เราเราไม่เอาดีกว่าเราไม่เอาดีกว่า
เขายังไงใช่เราไม่เผาไม่แกล้ง
ได้เห็นตัวเองในชุดนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
ครับ
ก็ ก็ยังใส่ได้อยู่นะ
เออก็ยังใส่ได้ก็จริงก็จริง
มันก็ผ่านมาไม่กี่ปีเองก็ยังพอแบบเออกลม
กอมแกมจำไม่
ไม่กี่ปีนี่กี่
กลมแกลมได้
ไม่ได
ปีครับ
้
กี่ปีได้กี่ปี
ไอ้เดี๋ยวโดนต่อยหรอก
กี่ปีขอขอบอก
ไอ้ไอ้ ไอ้กี่ปี
บอกบอกกี่ปีค่ะลูก
โบกี่ปีอะคะ ตอนนี้โบยี่สิบเจ็ด
อืม
เราจบมหา
สิบปีอ่ะ
แต่
มหาลัยสิบ
ปี สิบปีอ่ะ
ปี
จริงปะเนี่ยพี่
ใช่
สิบปะ
สิบปี
สิบปี
สิบสิบสิ
เป็นสิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
สิบปีเออสิบปีประมาณ
เรียนจบมา
ว้าว มาไกลเหมือน
เออแต่แต่ไอ้นี่ยังวัยวัยวัยมหาลัยอยู่
ไอเดียอยู่
ครับใช่ครับก็จริงๆตอนตอนนี้ผมกำลังจะยี่สิบห้าครับเดือนเดือนนี้แหละเดือนนี้ยี่สิบห้าก็
ก็ไม่ต่างกันหรอก
ก็ก็ไม่ต่างมากเท่าไหร่ฮะนิดๆหน่อยๆ
แปด
การทำงานกับสามร่วมกับสามคนเป็นไงบ้างฮะ
<laughs> ผมว่าจริงๆจริงๆการการทำงานในละครเรื่องเนี้ยครับผมสำหรับผมนะสิ่งสิ่งที่ยากที่สุดคือคือการดีลกับทั้งทั้งสองคนอีกอีกสองคนนี่แหละครับเป็นเป็นคู่แสดงของเราเนี่ยแหละฮะ
โอ้ ไม่ใช่แค่ไอซ์หรอก
จ้า คือแบบต้องต้องต้องเดี๋ยวรอดูแบบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบจะมีแบบคนหนึ่งที่เหมือนแบบเป็นคนแบบโยนมุกห้าบาทสิบบาทอะไรตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่แบบต้องเปิดเปิดมินิคอนเสิร์ตตลอดเวลาแบบร้องเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงเดี๋ยวแบบจัดคอนเสิร์ตตลอดเวลาก็
<laughs> เปิดเพลง เออ แล้วแล้วไอซ์อะค่ะไอซ์ไม่ไอซ์ยังไง
เฮ้ยผมผมเรียบร้อยผมเป็นน้องที่น่ารัก
เออเหรอ
เออกับ
อ๋อ
อุ้ย
พี่ๆทุกคนจริงๆ
เดี๋ยวรอชมภาพนะคะแล้วเวรกรรมมันจะสะท้อน
<laughs>
พี่
ก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
การ
ให้กรรมมันทำงานค่ะ
เอาจริงๆผมน่ารักไม่น่ารักเหรอ
น่ารัก
เออเห็นไหมเห็นไหม
น่ารักสุด
อาการทำงานผู้จัดเป็นไงผู้จัดผู้จัด
เออพูดจาก
ๆโห
สมคำล่ำลือไหม
ประทับใจมากๆค่ะ
เริ่มเข้ามา
โหด
สุดๆสุดๆโหดทั้งผู้จัดโหดทั้งผู้กำกับ
เฮีย
อืม
อ่าใช่ฮะ
ไม่ต้องจับ
ทุกอย่างเลยพี่แอล
ก็ก็จริงๆจริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็เคยโดนขู่มาแล้วครับผมทั้งแบบทั้งพี่แอลอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่พี่มาริโอก็เคยดูผมเคยขู่ผมไว้ว่าแบบนี่เขาดุนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่สุดท้ายก็ไม่ขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ดุแต่ว่าแบบแต่น่าจะเป็นแบบพ่วงกับที่ปั้นมากๆเออ
ไม่ดุไม่ดุ ใช่แล้วก็จริงจังกับการทำงานมาก
ใช่มากๆฮะมาก
เหมือนพี่แอนเขาเก็บทุกรายละเอียดเลยนะใช่ไหมเออ
ๆใช่ครับ ทุกรายละเอียดจริงๆฮะแล้วก็แบบ
ๆทั้งพี่แอนทั้งพี่เอเลย
ดูแลดูแลสุดๆฮะมี
ใช่
มีมีความแบบเราซีนหมดแล้วแล้วเราแบบวันนี้แบบส่งไอ้ยกองกองมันเลิกกำลังจะเลิกเร็วอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหญ่ก็แบบ
เราจะเร็วๆ
เอ้ยหรือหรือว่าเราเอาซีนมาถ่ายเพิ่มกันไหมอะไรอย่างเงี้ยกลับไปเปลี่ยนชุดเลยไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยิน เออ
ผมก็แบบ
ก็ฟังแล้วก็ท้อนิดนึงแต่ก็อ่ะไม่เป็นไร
อ่าโอเค ก็ได้ก็ได้ตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้กลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ่าไม่เป็นไรเรา
เออ กับเร็วไม่มีอยู่จริง
เราเราถ่ายต่อก็ได้ครับ
มีมีเข้าห้องดำไหมปกติพี่แอนต้องมีเข้าห้องดำ
ห้องดำ ผมยังผมยังไม่เคยเข้านะ
ไม่มีห้องดำ
ไม่มี
มีแต่ห้องสว่างสว่าง
<laughs> ใช่ใช่
เอออย่างของอย่างของเรื่องย่ากับมาริโอเขาแบบต้องพี่แอนต้องเรียกไปเข้าห้องดำเพื่อปรับจูนตัวละครอะไรกันเข้มข้นเลยของเรามีไหม
มีมีแต่ห้องสว่าง
ไม่
ไม่มีฮะไม่มีใช่
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ไม่ถึง
ฮะ
เหมือนเหมือนโอเคก็คือถ้ามีอะไรพี่แอลก็จะใส่เพิ่มให้เหมือน
ขั้นนั้น
ใช่
ขยายความความเป็นตัวละครอันนั้นให้อีกทีนึงเนี่ย
อ่ะฝากหน่อยความน่าสนใจของเรื่องเราขายของค่ะ
ความน่าติดตามของเรื่องนี้
ต้องดู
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 ครับ
จริงๆต้องดูจริง
จริงๆ ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องที่ หนูว่ารายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจ อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆมันเป็นแบบอะไรที่คนไทยน่าจะยังไม่เคยได้แบบรับชมกัน
ครับ
อืม
เนาะ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
น่าน่าจะเป็นภาพอะไรใหม่ๆที่ทุกคนจะได้เห็นกับเราสามคนครับผม
ว้าว
โดยโดยเฉพาะตอนแรกๆตอนเด็กเนี่ยคือแบบ
โอ้ย
เออ
โอ๊ยเล่นอะไรกันไปเยอะมากฮะ
โอ้ย
ก็ก็ก็แบบพวกเราสนุกกันมากๆก็เชื่อว่าทุกคนที่ดูก็น่าจะสนุกตามไปกับเราก็อยากให้ดูกันมากๆครับผมโลกโลกหมุนรอบเธอครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆละครมันเป็นแนวไหนเรื่องนี้
เสียว
เดี๋ยว
เสียวเลยเรื่องเนี้ยเสียว
เสียคำว่าเสียวเลยใช่ไหม
เสียวเลยแค่เสียวเลย
โอ้โห
เสียวเลยฮะ
เสียวเลยเออ
จริงๆบอก
ก็เสียวได้ก็เสียวได้
มันเสียวจริง
มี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 หลายเสียวอยู่เหมือนกัน
เออ
ๆใช่
หลายเสียว
แบบ
ขึ้นพาดหัวแล้วนะ
อุ้ยขนลุกไปหมด
พี่ขึ้นพาดหัวแล้วนะ เสียวได้
ครับ
เสียวจริง เรื่องนี้เรื่องนี้เสียวจริง ไม่ใช่แค่ไอซ์โบ พี่เจมส์ก็เสียวมาก
โอ้ยคนนั้นคนคนนั้นน่าจะเสียวที่สุด
แล้วก็มีพี่เกรซวรินทร์ด้วย
อ่า
อ่ามาได้ไงคนนี้
ตัวละครลับเหรอ
เออตัว
ตัวละครเฮ้ยเขาให้พูดบอก
ตัวละครลับเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
นั่นแหละค่ะ ก็มีเขาก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละว่ามีใครบ้าง
ครับ
อ่ะติดตามกันได้ในปีหน้าแน่นอน
ใช่ค่ะ ปีหน้า
ใช่
ปีหน้าได้รับชมค่ะ
อัปอัปเดตล่าสุดของผมคือต้นปีหน้าฮะของของ
น่าจะมิมิถุนาเอ๊ะ
ของคุณคืออะไร
มีนาคม
มีนาฮะ
อ่า
มีต้นปีหน้าต้นปีหน้าเหมือนกัน
โอเคมีนาครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ